ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเกมเปิดบ้านรับสเปอร์ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเปิดบ้านรับท็อตแนมฮอสเปอร์อาริร่วมกรุงลอนดอนในวันอาทิตย์นี้ เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของกาเบรียลโชคร้ายได้รับบาดเจ็บจากการเล่นให้ทีมชาติบราซิล และเขาจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายสัปดาห์ เราต้องทำการสแกนอีกครั้งในวันพุธหน้า จากนั้นเราจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับระยะเวลาการฟื้นตัว เกี่ยวกับการขาดหายไปของกาเบรียล มันชัดเจนว่าเป็นการเสียหายเพราะเขาคือผู้นำในแนวรับของเรา และสำหรับผมมันไม่มีสิ่งใดที่เป็นเรื่องดีเลยในกรณีนี้ และข่าวดีคือเรามีตัวเลือกที่ดีมากมาย และเราต้องลุกขึ้นมาและทำงานให้ได้ เกี่ยวกับการพร้อมลงสนามของริคาโด คาลาฟิออรีเขาไม่พร้อมลงสนามในช่วงเบรกทีมชาติ เขามีอาการบาดเจ็บบางประการและเราต้องพาเขากลับมา เขายังไม่ได้ฝึกซ้อมเลย แต่วันพรุ่งนี้เรามีการฝึกซ้อมอีกครั้งและเราจะดูว่าเขาจะเป็นอย่างไร เกี่ยวกับนักเตะที่บาดเจ็บยาว เราทุ่มเทพลังงานมากในช่วงเบรกทีมชาติ โดยมีทีมแพทย์ทุกคนร่วมมือกันเพื่อพยายามทำให้นักเตะกลับมาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ วันพรุ่งนี้เราจะมีการฝึกซ้อมอีกครั้งและดูว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไร บางคนอาจจะยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ แต่บางคนอาจจะสามารถมีส่วนร่วมได้ ดังนั้นวันพรุ่งนี้เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เกี่ยวกับโอกาสที่นักเตะบางคนอาจจะอยู่ในทีม ผมหวังว่าเราจะก้าวไปอีกขั้นในวันพรุ่งนี้ แต่แน่นอนว่าผมไม่สามารถยืนยันได้ในตอนนี้ เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ดาร์บี้เหนือของลอนดอนมีความพิเศษ มันต่างออกไปเลย มันเป็นเมืองใหญ่ แต่มันเป็นการแข่งที่มีความเป็นคู่ปรับที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นส่วนหนึ่งของลอนดอนที่เราต้องการพิชิต และพวกเขาก็อยากทำเช่นเดียวกัน ในช่วงหลายปีมานี้มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย เราเคยมีความได้เปรียบมากกว่า และมันก็สวยงามโดยเฉพาะเมื่อเราเล่นที่บ้านในสนามของเรา เรารู้ดีว่ามันมีความหมายอย่างไรต่อแฟนบอลและพลังงานที่พวกเขาจะนำมา และพลังงานที่ทีมจะมีในทุกๆการกระทำมันเป็นเกียรติที่ได้เล่นในเกมแบบนี้ เรารอไม่ไหวที่จะถึงวันอาทิตย์ เกี่ยวกับความท้าทายในการมุ่งเน้นแค่การชนะในเกมดาร์บี้ มันคือการนำทุกอย่างมาที่โต๊ะ นั่นคือบริบทของเกม และนั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อทุกคนเล่นด้วยความหลงใหลและอารมณ์ภายในทีมในทุกๆบอล มันจะสร้างความแตกต่าง และเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งกับการที่แฟนบอลสนับสนุนเราที่เอมิเรตส์สเตเดียม โดยเฉพาะเมื่อเจอกับคู่แข่งของเรา และในวันอาทิตย์นี้ผมมั่นใจว่าทีมจะทำให้แฟนบอลภาคภูมิใจ เกี่ยวกับเหตุผลที่เราเก่งกับสเปอร์ในฤดูกาลที่ผ่านมา ใช่ครับความรู้สึกนั้นต้องการบางสิ่งที่พิเศษ และคุณไม่สามารถปล่อยตัวเองขึ้นไปสูงเกินไปได้ แต่ในขณะเดียวกันเกมนั้นต้องการให้คุณมีความกระตือรือร้นในทุกบอลและทุกการกระทำคุณต้องมีความมุ่งมั่นมากกว่าทุกเกมที่เคยเล่น เราได้หาสมดุลที่ดีมาก เราเล่นได้ดี บางวันเราชนะ บางวันเราก็โชคดีบ้าง ซึ่งก็พูดได้อย่างยุติธรรม ดังนั้นในวันอาทิตย์นี้เราต้องการการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เพื่อที่จะเอาชนะพวกเขา เกี่ยวกับเวนรูนี่ที่กล่าวว่าวิกเตอร์โยเคเรสคือ1ใน 3 นักเตะที่ดีที่สุดของฤดูกาลนี้จนถึงตอนนี้ ผมรู้สึกดีใจมากที่มันมาจากคนอย่างเวนที่มีประสบการณ์และเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม มันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับประตูที่เขาทำได้ แต่เป็นการมีส่วนร่วมกับทีมในสิ่งที่ศูนย์หน้าสามารถทำได้ และผมคิดว่าคุณสามารถเห็นผลกระทบที่วิกเตอร์มีต่อทีมของเรา จากการทำงานหนักของเขา และวิธีที่เขาเปิดพื้นที่ให้คนอื่นๆ เวลาที่เขาสร้างให้เรา และจากการสร้างความอันตรายให้กับทีมที่ยอดเยี่ยม ดังนั้นผมดีใจมากที่ได้ยินคำชมนี้ เกี่ยวกับความแตกต่างของความท้าทายในการเจอกับสเปอร์ในฤดูกาลนี้เมื่อเทียบกับฤดูกาลที่ผ่านมา ผมคิดว่าทุกเกมนั้นแตกต่างกันมากและในฤดูกาลเดียวกันก็เช่นกัน มันขึ้นอยู่กับโมเมนตัมของแต่ละทีม เกมมันจะแตกต่างกันมาก ผมคิดว่าโทมัสได้นำบางสิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่พวกเขามีมาก่อน และคุณแค่ต้องดูจากผลงานของเขาและการทำงานที่น่าทึ่งที่เขาทำในสโมสรเก่าของเขา และเขาได้ให้ทีมมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน ว่าพวกเขาต้องการเล่นอย่างไร และต้องการแข่งขันอย่างไร มันจะเป็นเกมที่ยากมาก เกี่ยวกับการที่ตำแหน่งในตารางอาจจะไม่ได้สะท้อนฟอร์มการเล่นของพวกเขา ผมคิดว่าเมื่อคุณเข้าสู่ช่วงเวลาของฤดูกาลที่เรากำลังอยู่ตอนนี้ คุณต้องสนุกกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่จริงๆ และผมคิดว่าพวกเขาทำหลายสิ่งที่ดีมากๆ พวกเขามีเป้าหมายที่จะชนะ และพวกเขาก็ชนะในสถานที่ที่ยากลำบากหลายที่ด้วย สถิติการเล่นนอกบ้านของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นคุณต้องให้เครดิตกับสิ่งนี้ ไม่มีใครให้สิ่งอะไรคุณง่ายๆในลีกนี้ เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะไล่ตามเราหากพวกเขาชนะในคืนนี้ ไม่ครับทุกคนจะพยายามชนะในทุกเกมเหมือนกับที่เราจะทำเราต้องมองไปทีละเกมและควบคุมสิ่งที่เราทำได้ เราจะเตรียมตัวให้ดีในวันพรุ่งนี้ และแน่นอนว่าในวันอาทิตย์ เรามีเกมที่น่าตื่นเต้นรออยู่ และนั่นคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เกี่ยวกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับนักเตะที่ลงแทนกาเบรียลใช่ครับแน่นอนและนี่คือสิ่งที่เรากำลังมองหา สิ่งดีคือเราต้องให้ผู้เล่นของเราเล่นในหลายตำแหน่งตลอดฤดูกาลที่หนักหน่วงนี้ และไม่ว่าคนไหนจะได้ลงเล่น พวกเขาก็พร้อมที่จะทำหน้าที่นั้น เกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับ 3 เกมใหญ่ที่รออยู่ในช่วงเวลาสั้นๆ เรารู้ดีถึงการเตรียมตัวและช่วงเบรกทีมชาติ เรารู้ว่าเราจะต้องเจออะไร มันเป็นช่วงเวลาที่เข้มข้นมาก แต่ก็สวยงามเช่นกัน เราเริ่มต้นฤดูกาลได้ค่อนข้างยาก แต่เราพร้อมสำหรับเรื่องนั้นแล้ว ตอนนี้เรามีนักเตะที่ฟิตหรือส่วนใหญ่ฟิต ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญแน่นอน จากนั้นเราก็ต้องหาจังหวะการเล่นให้กลับมา และเริ่มสร้างโมเมนตัมขึ้นมาอีกครั้ง เรากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมาก และเราต้องทำสิ่งนี้ต่อไปทีละเกม เพราะเกมที่รออยู่มันจะมาถี่และรวดเร็ว เราต้องพร้อมนักเตะทุกคนต้องเต็มที่ เกี่ยวกับการที่มีอาการบาดเจ็บมากมายจะทำให้คุณภาพเกมลดลงหรือไม่ อาการบาดเจ็บเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลอยู่แล้ว แน่นอนว่าแรงกดดันที่นักเตะเหล่านั้นมีและรูปแบบของตารางการแข่งขันในตอนนี้ มีความต้องการมากกว่าที่เคย และมันคงจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บมากขึ้น เราจะพยายามหลีกเลี่ยงมันให้มากที่สุด แต่คุณก็เห็นว่าเกิดขึ้นในหลายๆสโมสร แม้ในประเทศอื่นๆด้วยเช่นกัน ดังนั้นเราต้องยอมรับและอยู่กับมัน เกี่ยวกับอาการฟื้นตัวของกาเบรียล เชซุสเขาฟื้นตัวได้ดีมาก ตอนนี้เขากำลังทำทุกอย่างกับทีมในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เราจะให้เขาได้มีโอกาสลงเล่นภายในทีมในบางเกมเพื่อเพิ่มความฟิต แต่เขาดูดีมากในการฝึกซ้อม และเขาจะเป็นการเสริมทีมที่ยิ่งใหญ่แน่นอน เกี่ยวกับคำแนะนำที่ให้กับเอเบเรซี่เอเซ่ก่อนดาร์บี้เหนือของลอนดอนครั้งแรกของเขาไม่มีอะไรพิเศษหรือแตกต่างจากนักเตะคนอื่นๆเลยครับ ผมดีใจมากที่เขาอยู่กับเรา ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีหลายทางเลือกที่จะไปที่อื่น แต่ในที่สุดเขาก็ได้รับอนุญาตให้ย้าย และเขาก็เลือกที่จะมาที่นี่ ซึ่งทำให้ผมมีความสุขและภูมิใจมาก มันจะเป็นเกมที่ผมรอให้เขาได้สัมผัส เพราะมันพิเศษจริงๆ เกี่ยวกับสถิติของเขาในดาร์บี้เหนือของลอนดอนทั้งในฐานะนักเตะและผู้จัดการทีม พยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดแน่นอนว่าพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมและพยายามทำให้ดีกว่าฝ่ายตรงข้าม เกี่ยวกับสถานการณ์สัญญาของซาก้า สิ่งที่ผมรับรู้คือเขาต้องการที่จะอยู่กับเรา เขามีความสุขมากที่เขาอยู่ในที่ที่เขาต้องการที่จะอยู่ และต้องการที่จะทำให้ทุกสิ่งที่เราต้องการไปถึงเป้าหมายร่วมกัน เมื่อไหร่และอย่างไรที่จะเกิดขึ้นนั้น ผมปล่อยให้เป็นเรื่องของเขากับสโมสร เกี่ยวกับการที่ต้องเล่นต่อไปจนถึงเดือนมีนาคมโดยไม่มีเบรกทีมชาติอีกเรามีงานที่ต้องทำมากมายจนถึงจุดนั้น อีกครั้งเราต้องมองไปทีละเกม โฟกัสที่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน สิ่งที่เราทำได้และสิ่งที่เราควบคุมได้ พยายามพัฒนาทุกๆวัน พยายามที่จะเป็นทีมที่ดีขึ้น เราจะมีการวิเคราะห์วิดีโอต่างๆเล่นกับคู่แข่งที่แตกต่างกัน เราจะมีทรัพยากรที่แตกต่างกันในทีม และเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดและชนะให้ได้มากที่สุด เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เราพยายามเซ็นสัญญากับเอเซ่ผมไม่แน่ใจครับ เพราะท้ายที่สุดแล้วมี3ฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ความรู้สึกของผมเมื่อได้คุยกับเขาคือ เขาต้องการที่จะเข้าร่วมทีม มันเกี่ยวกับเรื่องของเวลาในฟุตบอลด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดา และบางครั้งมันอาจจะไม่เกิดขึ้น แต่ผมดีใจมากที่มันได้ผล มันเกิดขึ้นในทางที่ยอดเยี่ยม ผมมีความสุขกับสิ่งที่เขากำลังทำ และสิ่งที่เขาสามารถทำเพื่อสโมสรและทีม มันแค่เริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้นเอง เกี่ยวกับสิ่งที่ยังรออยู่จากเขา ยังมีอีกมากครับ เพราะความสัมพันธ์เหล่านั้นต้องใช้เวลาในการสร้าง และนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์ต้องเข้าใจในเรื่องนี้ มันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อและการจับจังหวะ รวมถึงการเล่นในช่วงเวลาที่ไหลลื่น เขากำลังเล่นในตำแหน่งที่แตกต่างออกไป เมื่อเขามีความมั่นใจในตำแหน่งนั้น และมีโอกาสในการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้น ซึ่งเขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ ความสามารถตามธรรมชาติของเขาจะเปล่งประกายออกมา และเขาจะมีผลกระทบต่อทีมมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับอเล็กซ์ อ็อกเลดแชมเบอร์เลนที่มาฝึกซ้อมกับเราในช่วงนี้ มันยอดเยี่ยมมากที่มีเขามาอยู่กับเรารู้สึกภูมิใจมากที่มีเขา เพราะอย่างแรกเลยเขาต้องการกลับมาที่นี่ ดังนั้นเมื่อมันเกิดขึ้น เขาคือนักเตะที่หายไปนาน แต่เขาต้องการกลับมา เขารู้สึกว่าที่นี่เขาได้รับความรักและความเคารพ และเขาเชื่อว่านี่คือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับเขาที่จะเริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ในอาชีพของเขาเราทุกคนรู้ดีว่าอเล็กซ์คือคนที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน เขาสามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเตะคนอื่นๆ รวมถึงเป็นประสบการณ์ที่ดีแม้กระทั่งสำหรับผมเอง ดีใจที่มีเขามาอยู่รอบๆตัวเรา เกี่ยวกับการที่เขามองในแง่ดีเกี่ยวกับนักเตะที่กำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหรือไม่ ผมมองในแง่ดีนะครับ แต่ตอนนี้มันคือขั้นตอนสุดท้าย และตอนนี้คือช่วงที่พวกเขาต้องสัมผัสการปะทะ ต้องผลักดันตัวเองไปทำสิ่งที่ไม่คาดคิดที่พวกเขายังไม่ได้ทำ ผมคิดว่าพวกเขาจะกลับมาอยู่กับเราเร็วๆนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าวันอาทิตย์จะเร็วเกินไปหรือไม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ